うかつに前に出る
เอาตัวสุดท้ายลองลุมยิงดู
しつこい。
อย่างน้อยมันก็หลบไม่เก่งมันแค่เด้งเลือด
であるこの私に勝てるとでも思ったか。
จังหวะอย่างนี้ก็คิดถึงสตันของซาคุทูเหมือนกันเลย อย่างน้อยมันก็กันให้มันเด้งเลือด เอาลองดูฮะ ลุมยิงมัน มันตัวเดียวจะอะไรมากมาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ เข้ามาใน Arena แล้วขำตัวเอง นับวันผิดไง ตอนแรกนึกว่าวันนี้แบบมันต้องมีอีกวันหนึ่งใช่ไหมพอกดเข้ามามันเด้งขึ้นมาเนี้ยเลยต้องอัดตรงนี้เลย อัดคลิปมาตรงนี้เลย <laughs> นะก็ Arena ซีซั่น6นะครับ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบงงๆเหมือนกันว่า เอ้ยมันถึงแล้วเหรอวะ ผมนับวันผิดนะเนี่ย อย่างนี้แหละผมเบลอๆมึนๆนะ บางทีไปเล่นอีกเกมหนึ่งก็ลืม Arena ด้วยแหละ อ่ะโอเคนะครับ ก็ สำหรับซีซั่นนี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นซีซั่นที่ 7 กันต่อเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปลุยกับ NPC วันนี้เป็นวันแรกเนาะ ที่เล่นกับ NPC นะครับ อ่ะพูดถึงเมื่อวานนี้ จริงๆเมื่อวานเนี่ยไม่ได้อัดนะ ชนะ 6 แมตช์รวดเลย แต่ว่าโชคดีคือเจอทีมเบานะครับ เนี่ยเจอล้าน8ล้าน9ล้าน7ล้าน7ล้าน8แล้วก็ล้าน9ไม่มีพวก2ล้านนะครับ ถ้าเจออย่าง2ล้านเงี้ยแพ้แน่นอนนะครับ โอเค มารับของรางวัลกันก่อน
プレゼントが届いているようです。
นะก็รู้สึกว่าผมจะได้อันดับที่
忘れずに受け取ってくださいね。
12 นะครับ ก็ยังดีเพราะว่าคาดการณ์ว่าอาจจะลงมาถึง 30-50 นะตอนแรก <laughs> โอเค ได้เพชรมาอีก 900 นะครับ เหรียญ Arena Medal อีก 3,900 นะครับ แล้วก็แต้มรีไซเคิลอีก 950 นะครับ
報酬を受け取りました。
อ่ะก็เคลมมา เดี๋ยวเราขอไปส่ง สำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ เก็บเคลมมาก่อน
今回は素晴らしい研究結果が出ましたよ。
เราเอาแรง A class ละกัน 6 ชั่วโมง โอเคนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ ก็ไป แลกโมดูลใน clan ก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้ clan เราเลเวล 16 แล้วนะครับ ไม่ได้ clan ผมหรอก clan เพื่อนๆในกลุ่มนั่นแหละนะครับ อาศัยเขาอยู่ <laughs> คือผมเป็นคนขี้เกียจทำ clan ไงคือถ้าเกิดใครติดตามช่องผมมาตลอดนะ ปกติผมไม่ค่อยทำ clan หรอก ขี้เกียจดูแล <laughs> เป็นผู้ที่แบบมุ่งมั่นกับการนอนมากกว่า นะ มากกว่ามานั่งทำ clan <laughs> โอเค เดี๋ยวเราส่งของมาแลกก่อนนะ มีตรงไหนอีกแล้วเนี่ย สีเขียวอะไรนี่มันเยอะจังแฮะ อ๋อเรายังไม่ได้คัดนี่นะพวกที่แบบได้จากบอสนะ โอ้ยตาลาย อ่ะมีอันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วที่เหลือต้องไปพวกสีน้ำเงินและ น้ำเงินนี้ก็เยอะเหลือเกิน โอเค5ชิ้นนะครับ ตรงนี้อย่าลืมส่งนะทุกคนมันได้เหรียญแคนทีละ200แล้วก็แนะนำว่าส่ง SR นะครับเพราะว่า SR ได้ชิ้นละ40 R ได้20 N ได้10นะถ้าใครส่ง R กับ N มานี่คือขาดทุนนะควรจะได้วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดกิลเลเวลถึง15นะครับ มันก็จะส่งได้วันละ200นะไม่ใช่วันละ200วันละ400เลยเพราะว่าช่วงตอน10โมงทีหนึ่งแล้วก็4ทุ่มทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวแคนพอเป็นเลเวล18นะครับก็จะส่งเพิ่มได้อีกเป็น240แต้มนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อย มาต่อไปเดี๋ยวเราไป ลุย Arena กันเลยนะครับ Arena ซีซั่น7นะครับเดี๋ยวผมขอย้อนไปดูไอ้นี่นิดนึงนะ อันดับของซีซั่นที่แล้ว อันดับ1เป็นทีมจีนนะ มี5ดาว2ตัวนะครับอันดับ2เป็นเบคอนนะตัวโหดผมไม่ค่อยอยากเจออีก <laughs> ทีมนี้เจออะไรไม่มีหวังเลย อันดับ3ก็เป็นทีมที่มี5ดาว2ตัวนะครับ อันดับ4เป็นเซเนสที่มีไอ้นี่ด้วย GT Gundam นะ อันดับ5แอนดี้นี่ก็โหดผมเจอบ่อย อันดับ6ทีมจีนอีกแล้ว อันดับ7อันนี้ทีมไทยนี่นะโอ้ยเติมตัวใหม่มาด้วย GT Gundam นะครับโอ้โหแล้วมี High New 4ดาวด้วย อันดับ8นี่ โอ้5ดาวเพียบเลยเอ้ยทีมอันดับ8เนี่ยผมคิดว่าอันดับเขาจะได้ดีกว่านี้ซะอีก ไม่เข้าใจ หรือข้างบนมันโหดกว่า อันดับ9นะครับโหอันดับ9นี่ดาวน้อยนะแต่ว่าเขามี เอสกันดั้ม2ดาวนะครับแล้วก็มีเพลไรเดอร์ดาวหนึ่ง แล้วก็มีตัวหลบอีกโอ้คือเขามีตัวหลบเยอะแล้วก็ตัวไอตัวบิ๊กกันซาคุมันซ่อนอยู่หลัง ไอตัว full armor นะครับ มันก็ดึงเวลาได้ที่เหลือมันเป็นตัวหลบเก็บเกรด ulti ก็ล่อหลอกได้อยู่ทั้งเพลไรเดอร์ทั้งไอตัวสีทองนะ แล้ว damage มันก็เป็นซาคุกับไอนี่2ดาวนะครับ แล้วมัวแต่ไปเผลอๆอย่างอื่นโดน ulti ของไนติงเกลอีกนะอันดับ9นะครับ อันดับ10อันดับ10นี่โอ้โหทีมนี้ไม่มีแท้งเลยห้าวมาก ห้าวหาญจริงๆสุดยอดแต่ว่าตัว5ดาวมี2ตัวแล้วก็4ดาวตัวหนึ่งนะครับอันดับ11นะครับมี5ดาวตัวหนึ่ง2ตัว นะมีทีมอันดับ9เนี่ยไม่มีดาวเยอะนะ อันนี้เก่งจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าเหมือนจะยังไม่เคยสู้ด้วยนะทีมรีดอะไรเนี่ย นะครับ ที่เหลือนี้รู้สึกว่าเขาจะมี5ดาวกันหมดนะครับ แล้วก็อันดับ12เป็นผมเนาะ ก็จะมี4ดาว3ตัว เอ๊ะทำไมยูนิคอร์นมันโชว์ว่า3ดาวเองอะ ผมอัพไป4ดาวแล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้มันต้องเป็นนี่แน่เลยเหมือนแบบ ตอนลงครั้งแรกหรือเปล่า เนอะวันแรกเพราะตอนนี้ยูนิคอร์นผม3ดาวอะ แล้วก็ตอนหลังๆผมเอาไอ้นี่ลงบ่อยด้วยซาคุแดง4ดาว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดูจากอะไรนะ หรือทีมป้องกัน <laughs> เราไม่ค่อยได้ไปอัปเดตทีมป้องกันนะครับ แล้วก็อันดับ13อันดับ13นี่เจอกันเมื่อวานผมชนะไปแล้ว แต่ว่าชื่อหืดจับนะ ไม่ใช่ว่าฉิวๆนะ หืดจับนะครับ แล้วก็มีทีมจีนแบบ รอต่อคิว เอ้ยทีมอันดับ14เนี่ยผมแพ้เขาบ่อยทีมเนี้ย ไอโล5ดาวชื่อยาวเนี่ย แล้วมีเพลไรเดอร์เนี่ยจำได้เลย นะครับ โอไฮโออยู่18โอไฮโอนี่ก็เจออยู่มี3 5ดาว3ตัว แล้วก็อันดับ19นี่ทีมคนไทยเหมือนกันเนาะ โอเค20อ่ะก็ถือว่า ยังพอได้อยู่ หลังจากนี้นี่ถ้าเกิดปั้น full armor ไม่ทันนี่อาจจะร่วงยาวนะครับเพราะว่าโล่ตัวเดียวของผมมันเป็นโล่แบบ โล่ปั้นมาใช้แก้ขัดด้วยนะ มันก็ยังไม่ค่อยเข้าที่ เดี๋ยวจัดทีมป้องกันนิดนึงแล้วกดออกมาทำไมนี่ งงตัวเอง อ่ะจัดทีมป้องกันเนี่ยผมมัน4ดาวไปแล้ว หรือว่ามันไปคิดจากอะไรผมงงกับมัน ระบบ <laughs> มานี่ชวนงงจริงเลย โอเค มันก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะพูดถึง เราก็เซตแล้วนี่นา นะครับ อ่ะไปลุยเลยละกัน NPC Tier E นะครับ โอ้โหมีตัวเขียวตัวเดียวเอง ถ้างั้นซาคุทูเราก็ยัง คงตกงานเหมือนเดิมเนี่ยผมเปลี่ยนทีมบุกไปแล้วด้วยนะเนี่ย ใช่ป่ะจริงๆมันน่าจะ เปลี่ยนตามเรา ดาริวอยู่ไหน โอ้โหลงมาข้างล่างเลย มาไกลจัง โอเคทีมเดิมนี่แหละ เอาเป็นว่าถ้าไม่เจอ NPC พลังสัก 2,400,000 2,500,000 อย่างนี้ก็โอเคแล้วล่ะ สำหรับวันแรกนะครับ เจอ NPC Tier E เนอะ โอเคเราจัดแบบนี้ไอ้นี่ทำไมไปอยู่ข้างหน้าวะ โอเค เปิด ulti หรือยัง ไปลุย ปรับความเร็วลง
俺はダリル・ローレンス総長。お前をいつも狙っているぞ。
เฮ้ยยูนิคอร์น ยิง ยิง เรียบร้อย
もらったわ。
เก็บรัวๆ
逃がすものか。
เจอ tier E ก็สบายหน่อย ชนะไวหน่อย
まったく状況も見えてないんだから。
อ่ะเอสกันดั้มกับยูนิคอร์นนะครับ ยังทำ damage ได้ดีเหมือนเดิม ทีมต่อไป tier D นะพลัง1.2 ล้านนะครับ โหน้ำเงินเพียบเลย น้ำเงิน3เขียว2ม่วง1น้ำเงินเยอะอ่ะเอ้ยมีชิกิด้วยเหรอ NPC ก็มีชิกิเหรอ <laughs> เอากับเขาซี่ ไปทีมเดิมไปก่อน น้ำเงินเยอะแบบนี้เราจะหาจังหวะเอาซาคุทูลงไม่ได้เลย แต่ NPC มันไม่ค่อยจัดแผนนะครับเราก็ยืนแผนนี้ไปนั่นแหละ
上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น เรียบร้อยเก็บไปแล้ว1
どきなさい、どきなさい。
โอ้โห เอสกันดั้มเก็บไป2 โอ้เอสกันดั้ม
ちょこまかとしつこい。
น้องโรลุก้าเรา โรลุก้านี่นึกถึง
どきなさい。
ซูเปอร์โรบอทภาคหนึ่ง มันขับ EWS กันดั้มใช่ไหม แต่มันชื่อ EXS กันดั้มวะ <laughs> จำไม่ได้
出直してきた方がいいんじゃない？
เลื่อนแรงขึ้นมาเป็น C1 นะครับ เอสกันดั้มนี่มันแน่นอนจริงนะ ตอนนี้แบบอยากได้อีกสักตัวซ้ำๆ ต่อมาเป็น tier C นะครับ พลัง1.5 ล้าน จริงอย่างนี้ก็สีเขียวน้อยอีกนะ เราอยากจะเอาลงก็ลงไม่ได้ สำหรับ ซาคุทู <laughs> ยังไม่มีที่ให้เล่นไง ไม่รู้จะลงไปตีใครอ่ะเนี่ย โอ้ เริ่มมีการจัดเป็นแผนแล้ว ถ้างั้นเราเก็บไอ้นี่ก่อนเลยกันดั้มนะ โอเค ลุยนะครับ
私の胸のバラにかけて
ไปตามอามูโร่ป่ะเนี่ย
貴様は倒す。
เบื่อหน้าบานาดแล้ว
逃がすものか。
นี่
もらったわ。もらった、もらったわ。
ยิงเอสกันดั้มให้หมดเรียบร้อย
逃がすものか。
อามูโร่เก็บไป2แล้ววันนี้
もう
แมตช์
ちょこまかとしつこい。
นี้ เอสกันดั้มยิงนะครับ โอ้โหไอ้นี่เหนียวแฮะ เดี๋ยวรอเรามีบ้างเถอะเอ้ยเราได้แต้มมาแล้วนี่หว่า ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะ แลกเป็นของมาอัพ
まったく状況も見えてないんだから。
รู้สึกว่าตัวอื่นผมจะก้าวหมดแล้วนะ โอ้ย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  ไม้เกาหลังหล่น <laughs> กำลังคันหลัง ไปไหนแล้วไม่รู้ช่างมัน <laughs> มากลับมาลุยกันต่อกับกันดั้ม <laughs> โอเค เฮ้ยนี่ไงซาคุบิ๊กกัน โอ้ยูนิคอร์นแบบนี้พอไม่ดูนี่ damage ตกเลยนะ ต่อไปเจอ NPC Tier B นะครับพลัง 1,600,000 นะ เป็นตัวดาบ3โล่1มีสีเขียวสีแดงด้วย จริงๆแบบนี้เราไม่ต้องเอายูนิคอร์นลงก็ได้นะเนี่ย อ่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย บานาดในตกงานแล้ว เฮ้ย แล้วก็ชาเราเอาชาตัวนี้ลงแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่ามันหลบเก่งกว่าชาตัวที่แบบเป็นตัวหน้าตู้นะชาที่เราฟาร์มมานะครับ พลังลดลงนิดหน่อย แต่ก็โอเค ไป โอ้ฝั่งนู้นเขียวเยอะแล้ว แล้วก็ไม่มีตัวม่วงด้วยเราเอายูนิคอร์นลงไปก็ไม่รู้จะไปตีใคร มาเราจัดทัพให้มันมาบวกตรงนี้เลยละกัน สีแดงนี่ บินตัดสีแดงบินตัด สีเขียวรอชนซ้ำน้ำเงินยิงแดงเขาโอเค ไป ตามไปดู
私に出会った不幸を呪うがいい。
พี่ชาเราดีกว่า ชาและซาคุ บีมโทมาฮอค นี่เนี่ยฟาดด้วยขวาน
うかつに前に出るか。
ไม่โดนนะนั่นน่ะฟาดไปนั่นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวนายตีธรรมดา
アフローのスピードについてこられるか。
ประชิด ยังไม่โดนอีกเหรอ ชา อย่าหลอกฉัน ชาบอกดูรุ่นหุ่นเลย <laughs> ซาคุเนี่ยนะให้ไปสู้กับหุ่นอย่างเพลไรเดอร์
これ以上やらせるか。
นี่เนี่ยยิง ulti ไปซะชา
ものか。
มันไม่อยู่ที่ว่า
ちょこまかとしつこい。
มันเป็นหุ่นรุ่นไหนมันอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยเอ้ยไม่ใช่ ใครอยู่ในห้องบังคับ
悪あがきを。
どきなさい。直撃。
นี่นะสับหัวไม่โดน
死であるこの私に勝てるとでも思ったか。
ชา นายทำอะไร เปลไรเดอร์นี่มันก็ถึกจริงนะ มันหลบเก่งนะ
今は戦争なんだ。
แมตช์แรกๆนี่ก็ยังสนุกนะแต่เดี๋ยว NPC พลังขึ้นมาอีกนะก็ นั่นแหละ <laughs> Tier A กับ Tier S นะครับมีโอกาสที่จะขึ้น2ล้านกว่านะ อ่ะ S Gundam โอ้โหดูซาคุเราดิลงไปตีไม่โดนน่ะ มันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องความชำนาญหรือเปล่าตอนนี้ อ่ะทีนี้มาเป็น Tier A นะครับ พลัง1,900,000นะมีตัวม่วงด้วยถ้างั้นเดี๋ยวซาคุเราเก็บละ เอาเป็นบิ๊กกันกลับมาเหมือนเดิมเอ้ยบิ๊กกันมันลงอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> เอาเป็นไอ้นี่ บานาดกับยูนิคอร์น ซาคุอ่ะมันยังไอ้นี่ไม่เสร็จไงปั้นไม่ skill มันยังไม่ครบอ่ะ ต้องรออีกนิดนึงบานาดอยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้ว โอ้โหเหลือบไปดูเพชรข้างบนเมื่อกี้ 29,000 แล้วได้จากไอ้นี่ไง Arena นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไปสุ่มตู้เซตาสัก 15,000 เพชร ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่อยากให้ได้ <laughs> ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ละเอาไว้สุ่มตัวต่อไปนะครับ มา เพราะว่าถึงเซต้าเราสุ่มมาเราก็ยังไม่ได้ใช้อ่ะมันดาวมันไม่มีไง กว่าจะปั้นเสร็จอีกนะครับอาจต้องรอไปอีก แต่ว่ามีติดไว้ก็ดีเพราะว่าเป็นตัว limited เนาะ พลังพอกันเลย NPC TA เดี๋ยวเรามา เล่นโซนหลังนี่ก่อนละกันนะครับ เขียว น้ำเงินเราต้องซ่อนไว้ข้างในอ่ะ ม่วงยิงตรงนี้เขา โอเคแล้วก็ยูนิคอร์นอยู่หน้า มันก็วิ่งไปชนไอ้นี่อยู่ดีอะเนาะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ยูนิคอร์นนะครับให้ชนกับ full armor เขาไปเลย โอเคลุย ตามไปดูยูนิคอร์นเนี่ย
やれるとは言えない
โอ้ดูก็เท่านั้นดูกันดั้มดีกว่า
けどやるしかない。
ตัวม่วงเขาตายไหมไม่ตายว่ะ
どきなさい。
เหลืออีกนิดนึงช่วยยิงหน่อยกันดั้มสับมัน ดีมากอามูโร่
うかつに前に出るから。
อย่าปล่อยให้มันหลุดไปแนวหลัง โอ้ซาคุบิ๊กกันเกือบตายอ่ะ
こいつ、これ以上やらせるか。
นี่อามูโร่เมื่อกี้เก็บไปหนึ่ง ทีนี้เก็บ full armor สีม่วงอีกตัวใช่ไหม
あ、なんか嫌な。うわ
ยังไม่ตายวะ <laughs> โดนบีมตอนฟ้าด้วย
させるか。
ปืดมาแล้ว
ち
เต็มโอ้ไม่เท่าไหร่
欲しかったのはこういう力なんだ。
โอ้ยบาลาเลเวล 2ว่ะ โอ้ตัวนี้แค่2บ้าง2ดาวก็โหดแล้ว เดี๋ยวรออีกนิดนึงก่อน
悪あがきを。
รอเรามีแต้มก่อน
逃がすものか。
ตัวยูนิคอร์นแตกนะครับ
くだらんざれ言に付き合うつもりはない。
โดนซาคุยิงอีก
しまった。
โอ้กันดั้มเราถึงกับแตก
死であるこの私に勝てるとでも思ったか。
ไม่เป็นไรเรายังเหลือ แฮมม่ากับมาชูเมอร์ พลังยังเต็มอยู่ ฝั่งนู้นหมดแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
これでとどめだ。
น่าจะเหลือบิ๊กกันตัวเดียวนะ เก็บมั่นเก็บมั่น เรียบร้อยนะครับ
獅子はウサギを倒すにも全力を尽くすのだ。
มาลุ้นกันแมตช์สุดท้าย ว่าจะได้เจออะไร โอ้โหแฮมมาดู damage ไม่ธรรมดา NPC Tier S นะครับ พลัง2ล้านแต่ว่า มีไอตัวที่ผมเกลียดที่สุด <laughs> ไอตัวโล่สีทองนั่นมันแสบนะนั่น แย่เลย แย่เลยแย่เลย ไม่รู้จะชนะไหวหรือเปล่านะแต่ก็ต้องสู้นั่นแหละ เพราะแต่เราจะเอาบิ๊กกันลงมาดีไหมเนี่ย คือมันมีโอกาสโดนลุมเยอะมากเลยนะซาคูบิ๊กกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอา สีน้ำเงินลงมาก็แย่พอกันนะ ไอ้สีแดงลงมาก็มีโอกาสโดนเอสกันดั้มสอยเหมือนกัน ก็คงต้องทีมนี้แหละ NPC โหดมาก <laughs> ถึงจะไม่โหดสุดแต่ก็โหดมาก โอเค เดี๋ยวเราต้องมาเล่นตรงด้านซ้ายสุดนะครับ ตัวสีทองต้องวางกันนิดนึงป่ะ กันดั้มเราขึ้นหน้ามานี่เลยละกัน อ่ะโอเคประมาณนี้แหละ ไว้ใจในกันดั้ม
アシュレイ4。
ไหวหรือเปล่าไม่รู้ ลุมยิงตัวนั้นโอ้โหไม่โดนเลยอะ
やれる。
โดนดินี่ไงล่ะ สองนี่สองอีกทีนึงเรียบร้อย โหแต่ว่าฝั่งนู้นก็ยิงซอกเราแตกแล้วนะ
弔いの炎となって燃え尽きるがいい。
ไอ้นี่ดียังอยู่เลยอะ ตัวแสบเนี่ย โหแล้วยิงแรงด้วย
こいつ、これ以上やらせるか。
จะมาแพ้ทางไอ้ลิกดอมกาโต้เนี่ยแหละผมว่า
こいつ、うかつに前に出ると。
เอาตัวสุดท้ายลองลุมยิงดู
ちょこまかとしつこい。
อย่างน้อยมันก็หลบไม่เก่งมันแค่เด้งเลือด
死であるこの私に勝てるとでも思ったか。
จังหวะอย่างนี้ก็คิดถึงสตันของซาคุทูเหมือนกันนะ อย่างน้อยมันก็กันไม่ให้มันเด้งเลือด เอาลองดูฮะ ลุมยิงมัน มันตัวเดียวจะอะไรมากมาย
せめて弔いの炎となって燃え尽きるがいい。
มันสวนมาแล้ววะ มันสวนมาแล้ววะ
悪あがきを。
โอ้แฮมม่าเราถึงแตก ไหวนะ โอ้ยมันเด้งเลือดมาอีกแล้ว
俺はあなたを止めてみせる。
บีแมกนัม มันเด้งเลือดทีละหลายหมื่นเลย ยิงให้โดนยิงให้ตายเออจังหวะนี้แหละ
こいつ、これ以上やらせるか。
อามูโร่ฉันเลือกนายแล้วนะ แตกไป เออโอ้โหนึกว่าจะเอาไม่ลง ไอตัวบ้านี่เด้งเลือดเยอะมากนะถ้าเกิด5บ้าง5ดาวนะครับ
まったく、状況も見えてないんだから。
โหยังคือจับวันแรก <laughs> แต่สุดท้ายได้มาเจอตัวโหดเนี่ย เจอตัว5ดาวนะดูดิลิกดอมกาโต้ damage ตั้ง100,000นะครับ แล้วก็ รับ damage เป็น 180,000อะอย่างถึกเลย ใครบอกว่ามันไม่เก่ง มารับผิดชอบเลย <laughs> ยังโหด โอเค อ่ะก็ วันแรกนั้นได้มา90แต้มนะครับชนะมา6แมตช์ NPC วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะที่ไม่เจอ TS ที่พลังสัก2 ล้าน 2 2 ล้าน 4อย่างนี้นะเหนื่อย นะครับโอเค อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจบไปเท่านี้ละกันนะหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนี่ดูเหรียญ Arena ก่อน 6,000 จริงนี่แลกซาคุเต็มได้แล้วนะเนี่ย นะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีว่า เอาเลยดีหรือเปล่านะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม